โอ้บักเห็บตกบักเห็บตก ตกแห้งเลย โอ้ บักเห็บ ฝนตกแห้งกันเลย โอ้ บักเห็บตกเนาะ ฝนตกแห้งกันเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ครั้งแรกในชีวิตเด้อ ครั้งแรกในชีวิตของปีนี้เนาะ เฮ้ยมันเจ็บลูกมันเจ็บมันเจ็บ อ๋อครั้งแรกในชีวิต อ๋อเจ็บเจ็บ ครั้งแรกในชีวิตน้องจะเจ็บ เปิดแล้ว โอ้ยลุงบุญเจ็บมาเจ็บ อ๋อ ไม่ค่อยเห็นจะเทือเนาะ ไม่ใช่วินจะแก้วมาดิ มาเพื่อนจะไป มาเต็ม คนเจ็บ อ๋อ น้ำโอ้น้ำท่วมกองบุญแล้ว พากันเก็บกินเนาะ ฮะ บ่เคยเห็นจักเทื่อ ครั้งแรกในชีวิตเลยเนี่ย อ๋อพญายวินนั่นยิงปืน โอ้ยฮ้อนหลายมือเลยเนาะฮ้อนหลายมือแล้ว ตกแบบรุนแรง
ลูกแล้วมันขึ้นมาเออขึ้นแล้ว
อ๋อตกหลัดทางคนมาบ่นี่ พอแล้วพอแล้วอู้หนาวหนาว ความร้อนไปใช้เบิดก่อนนี่ อ่า ครั้งแรกในชีวิตได้นี่นะ เวลาหาโมงครึ่งเนาะโอ้ย อ๋อ ฮะ ครั้งแรกครั้งแรกในชีวิต บ่คิดว่าฝนมันจะแห้งขนาดนี้ บ่ค่อยคิดบ่ค่อยฝันว่าฝนจะตกมื้อนี้เด้ ป้าฟ้าแจ้งจางฟางวะนี่ คนกับฝนตกไม่ก็ห่าวเบิ่ง ฝนตกไม่ก็ห่าววะนี่ หิมะหล่นโคกๆอันนี้เขาเรียกว่าหิมะจริง
ว่าอากาศร้อนแบบว่าร้อน
ห่อนห่อนแห้งเนาะ สะท้อนสิได้เมื่อเบิ่งหลังคาแล้ววะนี่ ว่ามันสิ
ว่าจักเพื่อนมาจ้อยกัน
ว่า ว่ามันสิหัวซ้ำใดบัดนี้
เสียงก็จ้อยบนตัว
ครั้งแรกเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่ญาติพี่น้องมาเผามา
เอาในประพรมกาพากันแล่ตากฝนอยู่นะ ว้าชุ่มเย็นคักเนาะพ่อใหญ่วิน เจ้าคือสิชุ่มเย็นคักแท้ ชุ่มเย็นจนก็อีกขั้นเสร็จโต๊ะบัดนี้นะ อ๋อพอแล้วบัดนี้เนาะอู้ ชุ่มมะลิชุ่มมะลิบัดนี้ ชุ่มจนน้ำล้นบัดนี้เอาสาธิตจุมาแลนเล่นสั้นนะ กองบุญพ่อแม่พี่น้องเอาเบิ่งบ่ได้พัง ตกแห้งอะไรรอเนาะ นั่นแหละก็ว่า น้อง <laughs> น้องชายมาจอยเนาะ อย่าแข้งฝนนะเจ้าบ่สบายนะ มาเร็ว ไปฝากครับ
ย่างแล้วแต่ก็เปียกเก้า
อยู่ใช้เดี๋ยวนี้นะ รถไฟรถ รถไม่ใช่หรอก
เรื่องไหนเดียวเปียกก็แล้ว
เปียกแล้วมันลบ
อ้ายน้ำกินแน่นี่ น้ำจนไหลรัวด้วย
น้ำจะออกแกงแต่หัวปีแท้เนาะ ต้องทีเดียวแบบแห้งเลย บืนคนไปหน้าบ้านบืนน่ะ
มาไม่เอาไป
อ่า พอแล้วพอแล้วหยุดได้แล้ว อ่าเพิ่นยันขี้ดินควันบ่นี่เนาะ อ่าน้องสาธิตนี่กะ ปึ้ง
นี่คนเข้านี่เออ
ห่าวขนาดห่าวขนาด
เคยต้องแบบนี้แต่โดนโดนนะ
โอ้ปีนี้ฝนตกครั้งแรกนี่นะ ที่แห้งที่สุดเนาะ อ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นมาเทปตกได้ยินแต่เพิ่นว่ามาเทปตกมาเทปตก อ้า เสียงสนั่นหวั่นไหวมาเทปตก ไปกันกันคือได้กินทูบเฮ้ย เพิ่นจุดทูบไว้เนาะ ได้กินทูบนะ แห้งขนาดแห้งขนาด
เต้นท้ายตะแรงนี่
อ๋อครั้งแรกในชีวิตเห็นหมากเห็บตก
นี่เลยพ่อดาว
อ่าฮะพ่อแม่พี่น้องดีแต่ว่าเพิ่นลองเนาะหม่องกองบุญนะเนาะ
แม่
ถ้าบ่ลองแหละป้าแล้วเลย ใครสิคิดว่าฝนสิตกเนาะ
แดดร้อนแต่ละมื้อแต่ละเว้น
แต่ ตกแบบที่จะต้องกับบ่มักบันไดเปื้อน ทางเข้าบ้านฮะนี่ซ้ำสิเปื้อนเนาะ ห่าวเลยห่าวเลย เอาไม่ด้วยป่ะ เอาไม่ด้วย คนจะห่าวดองๆเลยนี่ คนห่าวคนห่าวฝนตก คนจะห่าวฝนตกเนาะ ฝนตกตันทางกันพวกบดีไปจ้ะ พวกแบบว่า แบบเป็นคนบดีสินะ แบบ
มาร่วมงาน
แบบแม่นแล้วก็แบบว่าตกแบบลัดทางแล้วก็แบบบ่ต้องมาอย่างนี้นะ
เลิกมา
พวกแบบ จังไงจังไรนะแต่ถ้าพวกคนดีเดี๋ยวเพิ่นก็มา ขนาดนั่นเนาะคนยังแบบลัดทางนะ ได้เวลาพอดีนะ กินเนี่ยจังไรมาได้ตอนเย็นเพราะว่าผีมันจะออกแบบ กลางคืนเลย
โอ้ย โอ้โลก อยู่ได้ได้ป่ะ
ฮะ
เอาเพื่อนค่ะคนงานตู่แรกนะไปเที่ยวกันได้ได้ป่ะ
บ่เป็นหยังเดี๋ยวน้ำมันก็แห้ง แป๊บเดียวถ้าฝนหยุดมันก็แห้งเลย เพราะว่าขี้ดินมันยังบ่อิ่มเลย โอ้เบิ่งน้องสาธิตไหม จักสิให้จังใดบ่สบายอยู่เด้อฮะ ไปอาบน้ำเลยบ่สบายแล้วนะ เป็นหยังคือแข่งฝนแบบฉัน ไปอาบน้ำเลย เจ้าของบ่สบายอยู่นะฮะเป็นไอคอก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 อยู่นะ
เปียกหมดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ไม่แล้วถึงเราอยู่
ว้าซุ่มเย็นเลย
ตู้ คืออะไรคนต้องคน
ห้ามบ่ได้ห้ามบ่ได้ โอ้ยเศร้าแล้ว แต่ท้องวันสิเมื่ออาบน้ำได้เมื่อกี้นี่นะ
โอ้ยก็ไปสิเมื่อคือกันแหละ
แบบห้อนมาเบิดมือแบบ
คือว่าโลกอู้ว่าเดียวเดียวเบิ่งว่ามาเพชรตัวขาวโมนโมนเนาะ
แม่น ห่าวอ่ะห่าวอ่ะ ห่าวว่าจะมั่มห่าวบ่ ห่าวบ่พ่อนกัน พ่อนกันห่าวบ่ อ้าผู้ใดกะฝนตกครั้งแรกห่าวผู้ใดกันแล้วเนาะ
เบิดบัดเบิดไปนาน <laughs> เปียกเบิดเลย
โอ้ยเบือนคนกับไปแว่นไปบ้านก้าวัดบ่อนี่ เบือนคนอยู่บ้านบ่มีไปบ่เลย บัดนี้มันก็สิเก็บเสร็จแล้วบัดนี้ วู้ ฮะ ให้มันหยุดก่อนไปยังดู ฮะ ดียังลองหันเนาะ ถ้าบ่ลองเด้อ โอ้คักขนาด ชุ่มคักบ่ คนก็ห่าวเพราะคนเนาะ
เล่นเก็บหมักเพชรนั่นฟาดแขนเข่ากับเข่า ได้บ่บัด เอามาได้
<laughs>
ไอ้ยันเบื่อบ่ เย็นท้องดี <laughs> กินเลิก
ไหลอยู่มันหักดีแต่ว่าเพิ่นลองหมองนั่น ครั้งแรกครั้งแรกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเศร้าแล้วเนาะตอนนี้ ผมฮู้ว่าสิ มาจากคนคือเจ้านะ สองคนโอ้น่าดีแต่ว่าอันบอกไปก่อนเมื่อกี้นี่เนาะ ถ้าออกไปก่อนละเปียก เปียกบ่พอเจ็บโตอีกเจ็บแล้วหมักเห็บมันตกเนาะ
แจ้งอยู่เฮ้ยคอยเมื่อแล้วเฮ้ยเที่ยว
แหง
บ่มียังแขกต้นเที่ยวแล้ว
อืม อ๋อ คักขนาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง กองบุญกับป้าไปเบิ่งก่อน มาเบิ่งกองบุญก่อน
ไปบ้านใด
น้องขี้ตมบ่ เสี่ยวเพิ่นบ่ จะมั่มหาว่าจะมั่มหามบ่หาบ่
อืม ไม่ได้เก็บไว้งาน
มาถูกจ้าเด้
ดูจ้าดูลูกดูจ้า
จอเด้
ดูจ้าดูละ
อืม เนี่ยยังเหลือแต่หม่อง กองบุญ แต่นั่นเปียกวัด อืม อ่า พ่อแม่พี่น้อง บ่รับบ่รับ เดี๋ยวมันจะแห้งอันนี้นะแป๊บเดียว เพราะว่าน้ำมันยังบ่อิ่ม ดินมันยังบ่อิ่มเดี๋ยวมันก็แห้งแหละ <laughs> ฝนหยุดก่อนเวลาได้กินมาแคบพากันกินมาแคบที่เซล ปลารถไฟฟ้าตัวเปียกรถเพียก เออ อืม ปลา น้ำไหลนอง ผักคานะพ่อแม่พี่น้อง คนก็ห่าวโอ้เนาะ โอ้ ก็โอเคเนาะท่วมน้ำท่วมพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหโอ้ น้ำท่วมมองเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ โอ้ เฮ็ดได้บัดนี้ ผ่าตังเงี้ยก็ขาดทะลุผุพายป้า บ่อยากสิเว้าบ่อยากสิเอ่ยพ่อแม่พี่น้อง ป้าฮะ ทางหลังเนาะอันนี้ สุดยอด อ่ะไปละพ่อแม่พี่น้องเนาะคลิปนี้ก็ถ่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่ผู้ ย่างแบบจมๆเลยอ่ะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามมิสทองเก่าโป้ขากกะลีผู้รักฮัก ยอด นักนัก รักฮักซื่อๆ อ่ามายกขึ้นน้ำเบิ่งน้ำท่วม อ่า น้ำท่วมน้ำท่วม อ่า ไปละบ๊ายบาย